สวัสดีวันพุธครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง เบื้องหน้าตาทรงผมพี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้านะครับเวรทำความสะอาด หอพักนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ห้องน้ำพี่น้องถ้าใครบ่เคยมาประเทศไต้หวันนี่สิบ่เคยเห็นชักโครกเขาไปสิพาไปเบิ่งจักคราวแต่อาจจะบ่ได้บรรยายอย่างมากมายนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีพี่น้องแรงงานไทยตื่นมาอาบน้ำแล้วนะครับไปนี่ก็จะเป็นบริเวณหอพักนะครับมื้อเวรเห็นทำความสะอาดก็สิอาทิตย์หนึงเลยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับจักรยานไฟฟ้าบ้านนี้สิบ่คือประเทศอิสราเอลนะครับหน้าตามันจะเป็นจังซี่นะครับจักรยานไฟฟ้า นะครับราคาก็อยู่ที่ หมื่นหมื่นหลักหมื่นขึ้นนะครับถ้ามือสองก็สิหกเจ็ดพันแล้วแต่ละสภาพนะครับ ไปอันนี้เป็นสภาพ อ่า ที่พักนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ ผมว่าพี่น้องบ่เคยเห็นแน่นอนนะครับบ่เคยเห็นแน่นอนชักโครกเขา แต่ไม่รู้ว่าสิว่างบ่นะครับ จะมีห้องว่างหรือเปล่าอ๋อมีอยู่ครับผมหนึ่งห้อง อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปครับ ปึ๊บนี่ นี่ครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ครับคือชักโครกครับผม เดี๋ยวก็สิ พามาเบิ่งอัน เครื่องซักผ้าพี่น้องนะครับจะมีเครื่องซักผ้าด้วย จะเป็นแบบ หยอดเหรียญนะครับ อันนี้หยอดเหรียญอันนี้ที่ราคาอยู่สามสิบ เหรียญนะครับ สามสิบเหรียญบ้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ปั่นแห้งนะครับ นี่ครับบริเวณที่พักบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาเดิน ออกไปข้างนอกนะครับบ้าน จะอยู่ประมาณนี้ครับผมนะครับอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ วันนี้ตื่นตั้งแต่หกโมง จะเวียนเห็ด ทำความสะอาดนะครับโอ้นี่มีอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็น พืชผักนะครับที่ อ่าไอ้ไอ้คนเก่าคนปลูกไว้นะครับผม นะครับเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ก็จะมี ผักแพรว นะครับผักแพรวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผักแพรวนะครับอันนี้จะเป็น ผักอัน กะเพราใบกะเพรานะครับผม ใบกะเพรา นะครับ ต้นมะฮุ่งนะครับต้นมะฮุ่ง ไอ้คนปลูกไว้นะครับคนเก่าแล้วก็ผักอีตู่นะครับ บักเขือทอดบักเขือเทศบักแข้งนะครับบักพริก พริกสดนะครับ นะครับ พื้นที่ปลูกก็สิบ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อยมีปานใดนะครับ พื้นที่ปลูกก็สิบ่ค่อยมีปานใดก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่บักพริกพี่น้อง นี่บักพริกเพิ่น <laughs> นะครับ มีมากแล้วโอ้ทางนี้บักอื้อพี่น้อง นี่ นี่บักเขือบักอื้อนะครับ นี่ นี่ต้น อันนี้น่าจะเป็นใบอีตู่ผักอีตู่เดี๋ยวดมมันกัน แม่นครับผม ผักอีตู่นะครับ หอมๆ นี่นะครับ บริเวณ นะครับ ที่ครับ ที่พักที่รับที่นอนอาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องนะครับ ผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว นะครับ อาทิตย์นี้ก็สิตื่นเช้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวใครที่รอชมการรีวิวเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้พี่น้องได้รับ ชมแน่นอนนะครับ เพื่อเป็น อ่าประโยชน์นะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์เกี่ยวกับผู้ที่อยากมา ประเทศไต้หวันนะครับ นะครับก็ตอนนี้ผมเฮ็ดงานมื้อนี้วันที่สามสิบนะครับ เริ่มงานวันที่หนึ่งพอดีนะครับเฮ็ดทุกมื้อนะครับบ่มีวันหยุดนะครับ ผมเฮ็ดทุกมื้อเลยนะครับสามสิบวันแล้วนะครับลุยงานมานะครับอ่าจันทร์ถึงพฤหัสนี่เลิกห้าทุ่มนะครับอ่าวันศุกร์เลิกสามทุ่มนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ เลิกห้าโมงแลงนะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ